ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อผ่านอุปสรรคสู่อิสรภาพ ก็แจ้งก่อนล่วงหน้านะคะ ในช่วงพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะ แม่หมองดรับคิวการดูดวงและการโค้ชส่วนตัวนะคะ ดังนั้นใครที่ติดต่อสื่อสารอะไรทักถามนิดนึงนะคะ <laughs> ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดรับพลังงานในเรื่องของการทำนายดวงนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางค่ะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ประจำการบ่อยๆ <laughs> การติดต่อสื่อสารอะไรใดๆ ก็สามารถฝากข้อความพูดคุยได้ แต่อาจจะตอบไม่เร็วนักนะคะ เพราะบางครั้งก็อาจจะปิดเครื่องการเดินทางในที่ไหนอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดค่ะ บางทีไปปฏิบัติธรรมก็ สองสาม วันถึง สิบ วันนู่นแหละ กว่าจะกลับมาตอบนะคะ เพราะงั้นอย่าโอนไวใจเย็นนะคะ แล้วก็ยังไม่รับการดูดวงตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปค่ะ ต้องการพักพลังงาน แล้วก็ต้องการไปซึมซับ โอเอซิส พลังงานดีๆ มาเพิ่มพลังงานให้กับ channel เราเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้สามารถก้าวเดินต่อไปนะคะ สู้ๆนะ ไม่มีกันแล้ว แต่ก็ยังทำ channel เนื้อหาลงในช่องทางของ YouTube อยู่นะคะ แล้วก็เนื้อหาแรนดอมนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณจะได้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเจริญงอกงามจากการผลิดอกออกใบนะคะ การเติบโตในเส้นทางที่ดีงามมากขึ้น ใครที่เคยเจออุปสรรคปัญหานะคะในชีวิตมาอย่างเหน็ดเหนื่อยสารพัดสารเพ ช่วงเวลานี้กำลังจะมีข้อความดีๆ หรือว่าโอกาสดีๆ ที่เข้ามาหยิบยื่นให้กับคุณแล้ว แม้มันจะเป็นแค่โอกาสของจุดสตาร์ทนะคะ แต่มันคือสิบถ้วยในภายภาคหน้าเลยนะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแหมแม่หมอพูดซะดูดีเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้ตอนนี้มันดูยังไม่ถึงนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ มันคืออะไรที่เหมือนออกดอกออกผลได้อะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้หยุดชะงักแค่ จุดเริ่มต้นนะคะ แต่มันคือสิ่งที่เหมือนให้แบบทบต้นทบดอกทวีคูณไปเรื่อยๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณได้รับช่วงนี้อาจจะดูเหมือนน้อย แต่จริงๆแล้วมันจะงอกงามแบบรวดเร็วมากๆนะคะ โตเป็นเท่าตัวในเวลาอันสั้น เพราะงั้นขอให้อดทนอีกนิดนึงค่ะ อุปสรรคต่างๆกำลังผ่านพ้นแล้วนะ ไพ่แปดถ้วยออกมายืนยันนะคะ คุณกำลังเดินผ่านช่วงเวลาของคืนวันอันมืดมิดออกไปแล้ว และกำลังจะไปสู่เส้นทางที่เป็นความหวังความฝัน การทำภารกิจทางจิตวิญญาณ การได้งานใหม่นะคะ เป็นเจ้าคนนายคนกันเลยทีเดียว บางคนสอบติดนะเนี่ย สอบติดข้าราชการหน่วยงานไหนที่คุณเล็งๆไว้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับ มีโอกาสได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พลังงานของการเงินก็หนุนนำด้วยนะคะ บางคนได้เจ้านายดีค่ะ ให้เงินเดือนเพิ่มซะอย่างนั้น บางคนก็อยู่ในช่วงชีวิตที่กำลังมีความสุขนะคะกำลังได้ลูกได้เด็กๆบริวารได้ครอบครัวที่อิ่มเอมใจ กำลังเป็นช่วงที่เหมือนจะเป็นพ่อคนแม่คนในไม่ช้านะคะก็ยินดีด้วยนะคะหลายๆคนกำลังสร้างครอบครัวใหม่กัน กำลังเป็นครอบครัวที่ครบถ้วนสมบูรณ์พร้อมมากขึ้นนะคะแล้วมันเป็นช่วงที่เหมือนคุณอาจจะได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่ๆหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังแฮปปี้มีความสุขกับชีวิตจากข้อความข่าวสารดีๆที่กำลังจะได้รับนะคะมันเป็นเหมือนกับการสร้างความสุข การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตการได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆคุณจะได้พื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวคุณเองบางคนหมายถึงการได้บ้านการได้พื้นที่ที่เหมือนเป็นคอมฟอร์ตโซนในการเลี้ยงลูกการอยู่กับครอบครัว บางคนได้การคืนดีกับแฟนค่ะเป็นการกลับคืนระหว่าง แฟนกับลูกก็ได้นะคะถ้ามีใครที่เหมือนอยู่ห่างไกลกันนะคะจะมีการกลับมาคืนดีการกลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง การได้รับที่อยู่อาศัยที่ทำให้คุณได้ใช้ชีวิตครอบครัวแบบเป็นปึกแผ่นมากขึ้น และการตื่นรู้ในเส้นทางของชีวิต บางคนนะคะหาอะไรบางอย่าง ที่เป็นเหมือน ความหมายของชีวิตที่เป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้คุณเก็ตว่าชีวิตนี้คืออะไร คุณกำลังจะได้เข้าใจสิ่งนั้นค่ะมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ พลังงานที่เรียกว่าผ่านทุกอุปสรรคสู่อิสรภาพและความรักที่มั่นคงมากขึ้นการตื่นรู้จากภายในการทำให้ทุกสิ่งกระจ่างชัดเหมือนการเปิดไฟในยามค่ำคืนนะคะสิ่งไหนที่เคยคลุมเครือสิ่งไหนที่เหมือนคุณลังเลคุณไม่แน่ใจ มีตัวเลือกมีช้อยเข้ามาในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะมันจะเหมือนชัดแจ้งมากขึ้นคุณจะรู้นะคะว่าใครคือคนที่ใช่ใครคือคนที่ไม่ใช่พลังงานใดๆมันจะเหมือนส่งผลให้คุณกระจ่างชัดในทุกสรรพสิ่งที่เคยมืดมัวหรือเคยผิดพลาดพลั้งอะไรใดๆมาก่อน มันจะเป็นการสื่อสารผ่านข้อความเมสเสจจากครุทางจิตวิญญาณหรือการได้รับข่าวสารจากเพื่อนๆมาตอบโจทย์ในใจให้กับคุณ การได้ครอบครัวที่ สมบูรณ์พร้อมอะค่ะการได้กลับมาคืนดีหรือการได้ความหวังอีกครั้งในการมีความรักที่ดี และคนคนนี้อะค่ะจะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเจ้านายนะคะแต่ก็ไม่ใช่เจ้านายที่เหมือนแบบจิกหัวใช้นะเป็นเหมือนคนที่เป็นหุ้นส่วนชีวิตได้อะค่ะให้กับคุณ และก็มีเรื่องของเด็กๆลูกๆด้วยค่ะเหมือนไม่ได้มาตัวเปล่านะไม่ได้อยู่กันเป็นคู่แค่สองคนแน่ๆนะคะจะมีครอบครัวมีลูกมีโอกาสที่จะต่อยอดเส้นทางของชีวิตนะคะ สู่รุ่นลูกรุ่นหลานแน่นอนนะคะ พลังงานนี้จะเป็นความรักที่มั่นคง มีความสุข มีความสนุก มีความเข้าใจกันและกัน แล้วก็ส่งเสริมกันในเรื่องของการเงิน การงาน และก็มีโอกาสเหมือนกับได้แจ็คพอตการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้ธุรกิจที่ดีๆ ในช่วงเวลาที่เด็กคนนี้มาเกิด หรือในช่วงเวลาที่คุณได้ความรักกลับคืนนะคะ เหมือนสิ่งที่อดทนรอคอยมานานๆนะคะ ตอนนี้ได้ครบทุกอย่าง หรือกำลังจะได้ในเร็ววันนะคะ กำลังจะเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ อุปสรรคกำลังจะผ่านพ้น คำตอบที่คุณสงสัยกำลังจะได้รับ สิ่งที่คุณอยากจะไป ใครวางแผนนะคะ จะไปเที่ยวไหน การเงินกำลังจะสนับสนุนนะคะ และกำลังจะได้วันหยุดพักร้อนยาวๆ ให้ได้เดินทางท่องเที่ยวกันนะคะ ซึ่งบางคนก็แบบแพลนไว้ไปต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนสุขภาพแข็งแรง การเดินทางปลอดโปร่ง อะไรพวกนี้จะเป็นอะไรที่ดีๆในชีวิตนะคะ สนับสนุนให้คุณได้รับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา แต่มันอาจจะไม่ได้มาแบบอู้ฟู่มาก ขนาดที่คุณจะคิดว่าอุ๊ยมันจะต้องแบบ perfect เลย แต่มันจะมาแบบค่อยๆมาทีละนิด แต่เป็นโจทย์ที่ทำให้คุณรู้สึกพอใจกับชีวิตมากๆนะคะ ความสุข ความอบอุ่น ความอิ่มเอม มันจะค่อยๆทวีคูณขึ้นเรื่อยๆแล้วความสุขตรงนี้ค่ะ จะทำให้คุณสามารถมีกำลังใจ กำลังกายในการสร้างชีวิตใหม่ ที่มั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง เหมือนมีความหวัง จากความสัมพันธ์ แล้วก็ความรู้สึกเหมือนได้รับการสนับสนุนอย่างแท้จริงอะค่ะ เหมือนเป็นความรักดีๆ มิตรภาพดีๆ คนรอบตัวที่ดีที่คอยเกื้อหนุนคุณ อะไรที่มันร้ายๆ อุปสรรคขวากหนาม คนไม่จริงใจ พลังงานไม่ดีตรงนั้นจะค่อยๆถอยห่างออกไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณนี่แหละที่เลือกเดินจากมานะคะ พลังงานตรงนั้นมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่ดีกว่า การเติบโต การตื่นรู้ การกระจ่างชัดว่าอันไหนคือสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ให้ความเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันในระยะยาวจริงๆก็หลังจากนี้ค่ะ ทุกอุปสรรคจะผ่านพ้น แล้วมันจะได้รับอิสรภาพในชีวิต ได้รับความรัก ได้รับครอบครัว ได้รับตำแหน่งการเงินการงานที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ใครได้ฟังแรนดอมนี้โชคดีนะคะ คุณกำลังจะผ่านทุกอุปสรรคแล้วนะ
หลังจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ดีมาก แต่มันอาจจะต้องผ่านอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องถอยออกมาจากความยุ่งยากวุ่นวายปัญหาของบทเรียนเก่าๆที่คุณเคยผ่านมา เหมือนให้ move on นะคะ ให้ move on จากความรู้สึก negative หรือพลังงานลบในอดีตด้วยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณ move on ได้จริงๆ พลังงานที่ดีๆที่รอคุณอยู่อะค่ะ มันก็จะยิ่งชัดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตได้แล้วค่ะ หลังจากนี้เนี่ยมันคือโจทย์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปจากเรื่องราวในอดีตแล้ว ดังนั้นพลังงานหน้าไพ่เหมือนต้องการจะให้คุณเต้นไปกับจังหวะของชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เรื่องราวในอดีต แต่อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับโอกาสดีๆในชีวิต โอกาสที่ทำให้คุณรู้ว่าชีวิตมันยังมีเส้นทางที่มันแตกต่างจากเดิมอยู่นะ มันยังมีสิ่งที่มันรอคอยคุณในรูปแบบที่ดีงามอยู่นะ เช้าวันใหม่ยังคงมีอยู่เสมอค่ะ เพราะงั้นให้คุณลืมตาแล้วก็มองความเป็นจริงณปัจจุบัน อดีตที่เจ็บปวดได้ผ่านไปแล้ว อย่าไปเอามันมาซ้อนทับกับภาพในปัจจุบันของคุณ ใครที่เคยผิดหวังมีปัญหากับเรื่องของความรักหรือว่าความผิดพลาดเสียใจนะคะ ให้ปรับโหมดตัวเองมาอยู่กับปัจจุบัน มาอยู่กับคนตรงหน้าจริงๆ เขาเป็นคนแบบไหนอาจจะไม่ใช่แบบเดิมอีกแล้วก็ได้นะคะ เพราะงั้นอย่าซ้อนทับ เดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปค่ะ ให้เป็นบทเรียน ให้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น แต่ไม่ได้เอามาซ้อนทับกับปัจจุบันแล้วทำให้เราหม่นหมอง หรือว่าทำให้เราหวาดระแวง หรือว่ากลัวความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หากคนกองนี้ค่ะ ต้องการที่จะได้รับอิสรภาพที่แท้จริง คุณต้องปลดล็อกอดีตและประสบการณ์เก่าที่ไม่เอื้ออำนวยในการไหลไปกับความสุขของชีวิตณปัจจุบันนะคะ ดื่มด่ำกับปัจจุบันเยอะๆค่ะ ชีวิตกำลังจะงอกงามไปในทางที่ดีแล้วนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีชีวิตที่ดี ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ไวๆนะคะ และก็ช่วงนี้นะคะ แม่หมอปิดรับการดูดวงและการโค้ชส่วนตัวนะคะ จะออกเดินทางตามหาเส้นทางของชีวิต ดังนั้นใครๆก็ตามนะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อหรือว่าตอบกลับข้อความไวนักยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ หากใครที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ Lightworker Twin Flame สามารถสมัครสมาชิกระบบ วี ไอ พี ของ Channel เองได้เลยนะคะ ในนั้นจะมีพอดแคสต์ที่แม่หมอรวบรวมเนื้อหาข้อมูลเอาไว้ เพื่อทำให้คุณเข้าใจและก้าวเดินไปในเส้นทางของแสงสว่างได้ราบรื่นมากขึ้นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ